ง ข้อมูลหลักฐานการกระทำอันทุจริตที่คตส.ได้มาจากสำนวนการสอบสวนของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.มีความชัดเจนของพฤติกรรมแห่งความผิดอย่างยิ่ง โครงการปลูกยางพารา1 ล้านไร่เมื่อเทียบกับโครงการอื่นของภาครัฐแล้วมีงบประมาณในการจัดหากล้ายางให้เกษตรกรไม่มากนักราว 1,400 ล้านบาทเท่านั้นแต่ข้อมูลจากการสอบสวนของสตง.ที่ผ่านมาพบหลักฐานความผิดเป็นที่ประจักษ์ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคุณหญิงจารุวรรณเมนคกาติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดถึงขั้นส่งทีมงานลงพื้นที่ไปตรวจนับจำนวนและคุณภาพของกล้ายางอีกทั้งตรวจสอบสัญญาว่าจ้างเอกชนขั้นตอนการกำหนดคุณสมบัติผู้เข้าประกวดราคารวมไปถึงหนังสือของทางราชการอีกหลายฉบับล้วนพบพิรุธความไม่ชอบมาพากลทั้งสิ้น จุดเริ่มต้นของโครงการเกิดขึ้นราวกลางปี 2546 เนวินชิดชอบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้นเสนอเรื่องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยให้กรมวิชาการเกษตรที่เนวินกำกับดูแลอยู่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการแล้วความไม่สุจริตเริ่มก่อตัวเด่นชัดมากขึ้นมีการประกวดราคาหาเอกชนผู้จัดหากล้ายางด้วยการกำหนดคุณสมบัติต้องเป็นผู้มีความชำนาญและมีแปลงต้นกล้ายางที่ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรไม่น้อยกว่า 1,000 ไร่ ข้อนี้ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยถึงกลางหมดสิทธิ์เพราะในประเทศไม่มีผู้ใดมีแปลงเพาะพันธุ์ที่ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรถึง 1,000 ไร่ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์เมล็ดพันธุ์จำกัดในเครือ CP กลับมีแปลงพันธุ์กล้ายางตามจำนวนที่กำหนดได้เนื่องจากใช้ทุนมหาศาลกว้านเช่าซื้อใบรับรองแปลงต้นกล้ายางพาราจากผู้เพาะพันธุ์ทั่วประเทศนำมาแจ้งต่อกรมวิชาการเกษตรเพื่อให้ตรงตามคุณสมบัติผู้เข้าประกวดราคาทั้งที่ CP ไม่มีความชำนาญเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ยางพาราเพราะไม่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารามาก่อนแต่ในที่สุดก็ได้เป็นผู้ชนะการประกวดราคา เมื่อพิจารณาเนื้อหาสัญญาว่าจ้างระหว่างกรมวิชาการเกษตรกับ CP พบหลายประการที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ CP อย่างการให้ผู้รับเหมาส่งกล้าพันยางล่วงเลยระยะเวลากำหนดได้เพียงแต่จ่ายค่าปรับในอัตราต่ำการเปิดโอกาสให้ CP หาผู้รับเหมาช่วงจัดหากล้ายางได้อย่างไม่มีกฎเกณฑ์หรือการที่กรมวิชาการเกษตรจ่ายเงินล่วงหน้าให้แก่คู่สัญญาได้กว่า200ล้านบาททั้งที่ยังไม่มีการผลิต จุดสำคัญอีกอย่างที่สื่อถึงความไม่โปร่งใสของโครงการนี้คือราคากล้าพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรซื้อจาก CP ประมาณ